วันนี้มาอัปเดตอาการน้องดอลล่านะคะ เพื่อนๆถามมาน้องดอลล่าสบายดีเปล่า สบายดีเปล่า นี่ตอนเช้านะคะ วันนี้ตอนนี้ตอนเช้าป้าเซมก็จะให้เขาอ่ะ ไอฝึกบินหน่อยนะคะดูมันดูมันมันชอบแกล้งกันทุกคนเดือยดื้อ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 ไอ้ดื้อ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  ดอลล่าเขาชอบให้เล่นพุงดื้อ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 อ่ะแกล้งน้องอีกเอา หนูสบายดีใช่ไหม คุณป้าเซมพา ชาลีไปหาหมอคุณน้อง ทุกคนที่โรงพยาบาลก็ จำน้องดอลล่าได้นะคะ ก็จะถามว่าน้องดอลล่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย ก็ นี่ แกล้งเขาอีก ดอลล่าก็แข็งแรงนะคะ ขอบคุณคุณหมอทุกคนด้วย ตอนนี้ป้าเซมก็ต้อง ดูแลเจ้าชาลีอีกตามระเบียบ เขากินยายากด้วยนะเพื่อนๆ เจ้าชาลีอ่ะมัน สุดๆอ่ะ เดี๋ยววันนี้วันเสาร์ก็ต้องไป ตรวจเลือด ให้น้ำเกลือฉีดยาฆ่าเชื้อ ใช่ไหมลูก แกล้งน้องทำไม เดวิดแกล้งน้องทำไม อ่า นี่ทักทายเพื่อนๆเร็ว ดอลล่าสบายดีป่าสบายดีป่าหนูสบายดีป่า คุณหมอก็ให้ป้าเซมคอยสังเกตอาการน้องดอลล่านะเผื่อเขาไม่สบายกลับมา แต่เขาก็กินกินได้เยอะอยู่นะคะ แอะแกล้งกันใหญ่เอาเอาเอาแกล้งกันใหญ่ ชมน้องเพลินๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าเซมจะให้ดูเจ้าชาลีมันก็จะซึมหน่อย ก็เหมือนคนไม่สบายอ่ะต้องนอนนอนนอน แต่เมื่อวานเขาก็ เดินออกไปข้างนอกไกลอยู่นะคะ ก็พอมีแรงบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็ป้าเสมด้วยนะคะ ชีวิตไม่สิ้นเราก็ดิ้นกันไปนะคะเพื่อนๆ ทั้งคนทั้งสัตว์ ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนลูก ไอ้เรื่องนี้เขาจะมุดรูอีกแล้ว มุดรูมุดรู มุดรูเหรอ <laughs> เขาชอบอยู่ ลุงมาดู วันที่ลุงมาต่อพรบเขาเห็นชาลีเขาก็โอ้ย น้ำตาไหลอยู่นะทำให้ป้าเซมน้ำตาไหลไปด้วย ชีวิตก็ต้องเดินต่อไปนะเพื่อนๆ เขาก็ต้องดูแลตัวเองนะ มันก็มี เศร้ากันบ้างนะทุกคน แต่ว่า มันกลับมา อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะคะ เอ๊ยยังไงลูกเดวิดหนูจะแอบอีกแล้วเหรอ ไอ <laughs> เดวิดจอมป่วนชาลีหนูดีขึ้นยัง นี่เมื่อวานชาลีก็ไปให้น้ำเกลือฉีดยา แต่ก็ยังกินข้าวน้อยอยู่ เอ้ย คนเก่ง อืม ชาลีแข็งแรงนะลูก อันนี้ป้าเซมก็ไปหาขนมมาแพ็คส่งร้านค้านะเพื่อนๆ หลังจากที่เราไม่มีผู้จ่าย ไม่มีช่วย ไม่มีคนช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองใช่ไหม อันนี้ป้าเซมก็ไปซื้อมาแพ็ค มันก็พอได้กำไรบ้าง มันก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นมาจากการส่งถั่วด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องสู้ชีวิตกันไปนะ บางคนก็บอกให้ป้าเซมไปหา หนุ่มใหม่มาช่วย <laughs> แต่ตอนนี้ป้าเซมยัง ยังไม่พร้อมนะ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะ เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อน ลูกๆเขาก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหม เราก็จะไปรบกวนเขาไม่ได้นะ เรา เรายังมีแรงอยู่ เรา ยังทำไหว เราก็ต้องสู้ต่อไปนะเพื่อนๆ วันนี้วันที่สี่ใช่ไหมลูกที่หนูมาให้น้ำเกลือใช่ไหมครับ เก่งมากครับ หนูอยากแข็งแรงละเซ่ เออ เก่งมากลูก ไปได้ไปเที่ยวอ่ะ ไปบ่าไปเที่ยวอ่ะ เนี่ย อ่า กู๊ดบอยนะ ชาลี กู๊ดบอย กู๊ดบอย กู๊ดบอย